วันนี้นะคะก็จะผัดผักกระเฉดใส่กุ้งนะคะ ก็ทำความสะอาดกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดใส่กุ้งลงไปนะคะ ก็จะลวกกุ้งประมาณ 1 นาทีนะคะ แล้วก็ตักพักไว้นะคะ และนี่ก็คือเครื่องปรุงทั้งหมดที่เตรียมไว้นะคะ เพื่อนำไปผัดนะคะ ก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่เต้าเจี้ยว ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ใส่ซอสฝาเขียว ใส่ซอสแม็กกี้ แล้วก็ใส่น้ำซุปต้มกุ้งที่ต้มเอาไว้นะคะ ตั้งไฟใส่น้ำมันให้ร้อน แล้วก็ใส่พริกกระเทียม หัวหอมลงไปนะคะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้านะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กุ้งที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ลงไป นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ผักกระเฉดลงไปผัดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ